ตัวนี้คือคุณยายสุภลักษณ์นะคะ คุณยายสุภลักษณ์ คือแม่ของเป๋าตัง เป๋าตังคือตัวนี้นะคะ แม่ของเป๋าตัง คุณยายสุภลักษณ์เนี่ยเขามีแม่ทั้งหมด เออเขามีลูก <laughs> เขามีลูกสิเนาะ เขามีลูกทั้งหมด ห้าตัว ห้าตัว ใช่ใช่ ห้าตัว มีเป๋าตังนะคะ แล้วก็เป๋าตุง แล้วก็เป๋าเต็มที่เรารู้จักกันคือกิ๊กสุวัจนีนั่นแหละค่ะ เป๋าเต็มที่อยู่ในบ้านนะคะ ส่วนอีกสอง สองตัวเนี่ยชื่อโมทนากสาธุ แม่ได้มอบให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่คลอดมาใหม่ๆนะคะ แม่ก็ให้เพื่อนที่อุตรดิตถ์ไปนะคะ เด็กๆก็มีความสุขดีในบ้านสวนที่อุตรดิตถ์นะคะ นี่คือคุณยายสุภลักษณ์แก่มากแล้วนะคะ อายุสิบกว่าปีนะคะ มาอยู่กับแม่ก็เป็นสารพัดโรคนะคะ ก็รักษากันไป พอรักษากันไปเหลือโรคสุดท้ายที่คุณยายเป็นก็คือภูมิแพ้นะคะ น้ำมูกไหลตลอดเวลา นะคะ นี่คือคุณยายนะคะ คุณยายของบ้านนะคะ สีสวยค่ะ เป็นสีสุภลักษณ์ นี่เห็นไหมคะ ดูสายตาสิ น่ารักค่ะ สีสวยนะคะ คุณยายสุขภาพดีนะคะ ทุกๆวัน นะคะ เดี๋ยวแม่จะค่อยๆถ่ายให้ทีละตัวนะ วันนี้เอาสักสาม สามถึงห้าตัวก่อน เนี่ย ตัวที่สองก็คือเป๋าตังนี่แหละค่ะ คนเกเรของเรา นะคะ นี่คือลูกชายของเขา คุณยายกับลูกชายของเขานะคะ ลูกชายของเขาคนดื้อของแม่เนี่ย นักเลงเนี่ย เรียกแม่ทั้งวัน เป๋าตังครับ ที่อย่างนี้ไม่เรียกนะคะ แต่พออยู่ไกลๆกันเรียกทั้งวัน พี่อ้อมมานี่พอนั่งคุยกับพี่อ้อมปุ๊บเขาต้องเรียกทั้งวัน เรียกทั้งพี่อ้อม เรียกทั้งแม่ เรียกทั้งวันเนี่ยค่ะ เป๋าตัง ดูหน้าค่ะ ความเกเรของเขา เป๋าตังครับ มันเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวต้องโดนตีหนึ่งที เป๋าตังกับแม่ของเขา เดี๋ยวจะให้ไล่ดูทีละตัวไปนะคะ ถุงเงินนะคะ นี่คือถุงเงินนะคะ ถุงเงิน ถุงเงินเนี่ยถ้า เอฟ ซี ที่รู้จักกันก็จะทราบนะคะว่าแม่จับถุงเงินมาแบบไหนยังไงทุลักทุเลมากเลยนะคะ กับการจับถุงเงินมานะคะ ถุงเงินเป็นลูกของถุงทองนะคะ คุณยาย คุณยายจะเข้าเฟรมอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ จะแย่งไม่ได้เลยค่ะ คุณยายจะต้องมาแย่งเฟรมนะคะ เขาเรียกว่าอ่ะค่ะค่ะค่ะไม่ว่าคุณยายค่ะ ขอโทษค่ะ คุณยายค่ะ ค่ะขอโทษค่ะ คุณยายจะนอนค่ะ โอเคค่ะ คุณยายมีสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะ แม่ให้สิทธิ์คุณยายเดี๋ยวนี้ค่ะ แม่สัญญานะคะ คุณยายสวยเหลือเกินค่ะ โอเคค่ะ คนหล่อไปแล้วค่ะ เพราะเบื่อคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายจะตบใช่ไหมคะอ๋อคุณยายจะตบ คุณยาย คุณยายอยากเป็นดาราเหรอคะ คุณยายอยากเป็นดาราค่ะ โอเคค่ะ คุณยาย แม่จะให้คุณยายเป็นดารานะคะ คุณยายสุภลักษณ์ค่ะ คุณยายอยากเป็นดาราค่ะ คุณยายบอกว่าไม่เคยเข้าเฟรมเลย ขอเป็น ขอเข้าเฟรมนิดนึงนะคะ ขอเข้าเฟรมนิดนึง ถุงเงิน ถุงเงินสุดหล่อของแม่ ถุงเงินสุดหล่อ อันนี้ไม่ใช่ขี้ตานะคะ แต่เป็นรอย เป็นรอยระหว่างตานะคะ คุณยายอยากเข้าเฟรม ขออนุญาตมีคุณยายเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ขออนุญาตมีลูกชายของคุณยายด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตามติดเลยค่ะ ประกบนะคะ คืออยากเป็นดาราทั้งคู่ค่ะ นะคะ อยากเป็นดาราทั้งคู่ แม่ไม่ต้องไปไหนอะค่ะ เอาแค่สองชีวิตนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณยาย คุณยายไม่ยอมให้เดินผ่านค่ะ คุณยายกดดันนะคะ ให้นั่งดูต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราแม่ แม่คาดว่าแม่จะไปหาฝรั่งนะคะ ไปหาฝรั่งคือเท่าแก่น้อยก่อน เพราะว่าเท่าแก่น้อยเนี่ยมีอาการเป็นหวัด มาเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ มาเกือบอาทิตย์แล้ว นะคะ คือหน้าตาเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นหวัดอะค่ะ เดี๋ยวแม่จะให้ไปดูเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า น้องเนี่ยต้องเช็ดหูเช็ดตาตลอดเลย เพราะว่าน้ำน้ำตาไหลตลอดนะคะ เมื่อเช้ากับกลางวันได้เช็ดไปแล้วนะคะ เช้ากลางวันเช็ดไปแล้วเช็ดบ่อยๆ แม่ก็กลัวเขาเจ็บตาเนาะ แล้วก็ ขี้มูกอะตรงตรงที่จมูกเนี่ยมันจะถลอกได้ แม่ก็เลยไม่ไม่ได้เช็ดในตอนของบ่าย บ่ายไม่ได้เช็ด เดี๋ยวจะเช็ดอีกทีหนึ่งประมาณสี่มาห้าโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าถ้าแม่ไม่เช็ดเนี่ยจะเลอะแค่ไหน ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แม่ก็ยังไม่เห็นลูกเหมือนกัน เพราะเช็ดไปตอนเที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าๆเช็ด แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูฝรั่งกันแล้วกันค่ะ เท่าแก่น้อย ไหนหาแม่ทีเด็กดี เห็นไหม เนี่ย เห็นตาไหมคะ ตาแม่เช็ดแล้วกันเนี่ยจะมีขี้มูกเป็นก้อนๆเนี่ย ไอ้แม่เช็ดขี้มูกให้ ไม่ยอมให้แม่ค่ะเขาเจ็บมากอะค่ะ เดี๋ยวแม่เช็ดมูกก่อน เอามูกออกก่อนหนึ่งก้อนนะครับ เอามูกออกก่อนครับหนึ่งก้อนครับ มาเร็วเร็วอันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ตรงบันไดที่แม่กำลังจะเข้าบ้าน เนี่ยค่ะ ที่ที่จะเข้าบ้าน มาเร็ว เป็นแผลแม่เช็ดแรงไง แม่ให้กินยานะคะ ยาก้างปลา แล้วก็ยาป้ายตาก็ยังป้ายตาอยู่นะคะ ยังเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมแม่ไม่พาฝรั่งไปหาหมอ คือเรายังรักษาได้นะคะ ในตรงนี้แม่แม่คิดว่าแม่ยังไหวอยู่ที่จะดูแลลูกได้อยู่นะคะ นอกจากคือถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะไรยังไง แม่ก็คงจะพาลูกไปหาหมอนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยแม่คิดว่าแม่เอาลูกอยู่นะคะ แม่ยังพอมียาอยู่ แม่ก็รักษากันไปก่อน เนาะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่เนาะแม่ก็ขอรักษาในส่วนของแม่ก่อนนอกจากไม่ไหวจริงๆหรือลูกเป็นหนักจริงๆแม่พาไปแน่นอนเลย แม่พาไปจริงๆนะคะแต่เนี่ยแม่แม่แม่เอาลูกอยู่นะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเช็ดหน้าเช็ดตาลูกนิดนึง พอไม่สบายแล้วไม่ค่อยอ้อนแม่เห็นไหมคะ นะคะ เนี่ย แม่ไม่ได้ต้องการแบบเออถ่ายลูกตอนไม่สบายให้ เอฟ ซี ดูนะเดี๋ยว เอฟ ซี จะบอก ลูกไม่สบายอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแม่อยากให้เห็นอาการของเขาแล้วทุกคนก็ถามหาเขาด้วยแม่ก็เลยเออวันนี้ถ่ายให้ดูก็แล้วกันทีละตัวทีละตัวเผอิญเขาอยู่ข้างใกล้ๆแม่ไง ไหนแม่ดูสิลูกทูนหัวไหนแม่แกะแกะมูกก่อนนิดนึงเอามูกออกก่อน อันนี้สีนะคะสีมันกระเด็น สีมันกระเด็นกระดอน นะแม่แม่ดูก่อนลูกโอ้ยสงสารจังเลยเดี๋ยวขอดูลูกก่อนนะคะ จับเช็ดแล้วนะคะ เนี่ยจมูกน้องก็จะเป็นแผลแบบแผลเจ็บๆอะค่ะ หนู มาให้ เอฟ ซี ดูสิลูก หนูมาให้ เอฟ ซี ดูสิลูก เนี่ยเห็นไหมคะ แม่เช็ดได้เท่านี้เพราะแรงกว่านี้เนี่ยเลือดไหล นะคะเห็นไหมแม่เช็ดบ่อยไม่ได้จริงๆคือต้องต้องปล่อยให้เยอะๆก่อนต้องปล่อยแบบเช้ากลางวันเย็นแล้วก็จะจะเช็ดให้เขาเพราะว่าไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยคือเช็ดแรงไม่ได้สงสารเขามากเลย เนี่ยทั้งตาทั้งอะไรเนี่ยค่ะ หมอก็คงให้ยาเดิมๆเหมือนที่แม่มีนั่นแหละค่ะแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะดูแลเองในส่วนนี้ นะคะหวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจแม่เนาะแม่ก็เข้าใจว่า เอฟ ซี หลายท่านเนี่ย รักเท่าแก่น้อยนะคะรักฝรั่งนะคะ ไม่อยากให้ฝรั่งเป็นอะไร แต่ก็อย่างว่านะคะฝรั่งเองเขาไม่แข็งแรงในหลายๆเรื่องอย่างที่ทุกคนทราบดีเรื่องที่ชัดเจนคือเรื่องของ หัวใจห้องที่สี่ตีบนะคะ อย่างที่คุณหมอเคยแจ้งไปนะคะเป็นโรคหัวใจด้วย นะคะเนี่ยตาก็เจ็บเนาะสงสารจังเลย แม่ไม่เช็ดหนูแล้วลูกแม่ไม่เช็ดอ่ะไอพี่ก็เลี้ยงลูกจังเลยเลี้ยงน้องจังเลยอ่ะให้ดู พี่ก็เลี้ยงน้องจังเลยถุงเพชรนะคะ ถุงเพชรทำอะไรน้องอ่ะ อ๋อเลียก้นน้อง รักค่ะรักน้อง ถุงเพชรรักเด็กนะคะ เลียก้นน้อง รักเด็ก ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาก็จะเลี้ยงน้องอย่างนี้แหละค่ะ รักน้อง เออแม่ก็ลืมเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแม่เคยแอนตี้ในเรื่องของการใส่ปลอกคอแล้วทำไมแม่ถึงใส่ปลอกคอเด็กๆแม่อยากบอกว่าแม่ใส่ปลอกคอเด็กๆเนี่ยคือปลอกคอนิรภัยนะคะแบบนี้นะคะ ไม่อันตรายนะคะแม่บอกก่อนนะคะไม่อันตรายและอีกอย่างหนึ่งเด็กๆอยู่ในสายตาแม่ถ้าเกิดแม่ออกไปทำงานข้างนอกแม่จะต้องถอดออกเพราะว่าแม่ก็ต้องป้องกันไว้เหมือนกัน แม่ก็เลยอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังตรงนี้นิดนึงนะคะ ปลอกคอที่แม่ใส่ให้ลูกเป็นปลอกคอนิรภัยนะคะ ปลอกคอนิรภัยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนคลายกังวลได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกแม่เป็นคนแอนตี้แล้วทำไมแม่ใส่ นี่แหละค่ะ แต่ถ้าแม่ออกไปข้างนอก แม่จะถอดออกนะคะ แม่จะถอดออกแบบทันทีทันใดเลย ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะ เขาอ้อนพี่เขา เขาอ้อนพี่เขาค่ะ เขารัก เขารัก เขารักฝรั่งมากค่ะ เขารักฝรั่งมากๆ เขารักฝรั่งมากนะคะ เป็นหนุ่มแล้วอะ เอฟ ซี เดี๋ยวคงต้องต้องทำหมันแล้วนะคะ ไข่ ไข่เริ่มแบบตกแล้ว เป็นหนุ่มแล้วตัวเท่าพี่แล้วนะคะ มองหมาข้างบ้าน เห็นหมาไหมคะข้างบ้านตัวน้อยๆ มองหมาข้างบ้าน ตัวใหญ่เท่าพี่แล้วนะคะ ทูนหัวของแม่ ถุงเพชร แม่บอก เอฟ ซี ว่าถุงเพชรโตเป็นหนุ่มแล้วต้องต้องทำหมันแล้วนะรู้เปล่า เพราะไข่ดำของแม่ เออ นอนซะลูก นอนกับน้อง นอนกับพายุนะคะ นอนกับพายุ เดี๋ยวแม่จับ จับเจ้าทองขึ้นไป เจ้าเงิน เจ้าเงิน จับเจ้าเงินขึ้นไป อึบ เงินอยู่บนนี้ลูก ถุงเพชรมาให้แม่ดูตาสิ อืม จากที่ให้ดูคุณยาย ดูลูกคุณยายคือเป๋าตัง แล้วก็มาดูคุณชาย เท่าแก่น้อยไม่สบาย ก็ถ่ายไปเรื่อยเลยเห็นไหมคะ จนถึงถุงเพชรนะคะ คุณยายก็ยังตามแม่อยู่ เห็นไหมคะ คุณยายก็ยังตามแม่อยู่ คุณยายขี้อ้อนค่ะ แม่คงจะต้องจบที่คลิปนี้เพื่อไปเอาใจคุณยายก่อนนะคะ คุณยายอาจจะงอนได้นะคะ แล้วก็ตบแม่ อ่า ไอ ไอ เดี๋ยวกินยาลูก เดี๋ยวตอนเย็นกินยา สงสารจังเลย ดูจมูกใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวหาว่าแม่โกหก แม่ขี้เกียจเช็ด ไม่ได้ขี้เกียจเช็ดเลย แต่ลูกเจ็บจมูกมาก แม่ไม่กล้าทำอะไรมากกว่านี้ คือไม่เช็ดบ่อย เพราะลูกเจ็บ เห็นไหมคะ ลูกเจ็บแล้ว เดี๋ยวจะบอกปล่อยให้ลูกที่ตาเกอะกังเลย จมูกเกอะกัง คือเช็ดแล้วสงสารมากค่ะ เอฟ ซี สงสารมาก เช็ดแล้วก็เจ็บหัวใจตัวเองนะคะ เปอร์เซียค่ะ อ่อนแอบ่อย เป็นนู่นเป็นนี่นะคะ แต่รักแล้วก็ต้องดูแลกันไป ขอจบคลิปที่ตรงนี้จริงๆค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ